โอ้
เจ็บมาก
เอาครับเป็นโอกาสของนางหนูแก้วครับขึ้นไปนั่งบนบัลลังก์เลยครับตอนนี้โอ้โหดูทำปากสิ ทุกคนก็ต้องทำความเคารพนะครับนี่
ลูกแม่ เป็นไง มันนะดิ เงียบ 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 แกเงียบตะป๊อก
หุบปากซะเดี๋ยวนี้
เหนื่อยแล้วนะ อีหนู ต้องกลัวนะลูก ได้เป็นเจ้าแล้วลูกอีหนู เนี่ยมงกุฎราณี เหมาะจริงๆ ที่นั่งข้างล่างอ่ะ ชื่ออะไรหรือ นางดำเชียว
นี่เราไม่สนใจใครเพราะว่าเราเป็นเจ้า
ไปสตาร์ทรถปะ
เปล่าเขาหัวเราะ
อ๋อ
เรา ก็ไม่สนใจใครเพราะเราคือพระปิ่นทองผู้เลอโช
อยากจะออกเลย สั่นเป็นเจ้าเข้าเลย คนนี้แหละป้า
อุ๊ย
อุ๊ย
เรียกใครป้า คงไม่ใช่เราหรอกเนาะ
เจ
เราเองก็ไม่สนใจใครทั้งนั้นเพราะเราคือพระมเหสีขององค์พระปิ่นมงคล
เงยหน้าได้แล้วจ้า
ถวายบังคมไป
เฮ้ย
ไอ้ลังแก้ว
แก้ว
ไปเลย
ทำอย่างนี้แล้วลูกตาย
ไปพ้นเลย
เดี๋ยวได้
แล้วตายตายตาย
ไม่ได้
อุ้ย
เบาๆจะ
นี่
เดี๋ยวล้มไป
ล้อเล่นอย่างนี้ไม่ได้นะลูกนะ
คนทาเธอเนี่ยช้าตลอดขึ้นล้อมาแล้วเลยเจ๊
ข้าจะไปไหวเหมือนเจ้าพี่ล่ะ
หม่อมพ่อพูดอะไร
แป๊บเดียว
พูดอะไรดูไว้หม่อมแม่ดูสิเจ้าคะ
เออใช่
นี่มันทา
นิดหน่อยไม่ได้เลยเชียร์
เสด็จพ่อ เสด็จพ่อ
พ่อว่า
มันเอาเด็กมาจากไหนพะยะค่ะ
ไม่ทันเลย
ถ้าเกิดเรายอมรับมันตอนนี้นะอีนางแก้วมันต้องเลื่อนขึ้นหน้าใหญ่แน่นอนเลย
นี่
ไม่ยอมรับ
แก้ว เด็กลูกใครอ่ะ
ไหนเอาไปดูซิ ว่าไอเด็กคนนี้ ว่าหน้าเนี่ยหน้ามันเนี่ยเหมือนใคร
อีนี่ ที่มาตรงเด็กหัวละข้างแตกทำไงเนี่ย
ลูกร้องดังเวอร์
ไอ้หนู
โดนอะไรเจ้าคะหัวแตก
มันให้ลูกมา
พูดไปเรื่อย
นี่มัน
ผ้าเป็นทอง
ผ้าสบายที่หม่อมฉันให้กับมณี
เออนี่ก็แหวน เอาแล้วมาอยู่กับมันได้ยังไงอ่ะแล้วบอกไปรักไม่ชอบมันไงอ๋อ
เสด็จพ่อคงไม่ใช่อย่างนั้นแน่นอน
นี่คืออะไร
หม่อมฉันคิดว่าอีนางแก้วเนี่ย ต้องลักขโมยลูกของมณีแน่นอนพะยะค่ะ
ขโมยลูกมณี
ใช่พะยะค่ะ
ถ้าอย่างนั้นถามมันเลยว่าเด็ก
นี่
อะไรเนาะ
มาจากไหน
นางแก้ว
สู้เหรอ
เด็กคนนี้เนี่ย เป็นลูกฉันเพราะว่ามีสบายที่ฉันให้กับมณีไว้ แต่ฉันไม่ได้ให้แก แกไปลักขโมยลูกของมณีมาใช่ไหม
อะไรเจ้าค่ะปิ่น นี่ปิ่นอย่ามาแกล้งทำเป็นไม่รู้นะเจ้าค่ะ
ฉันไม่รู้
จำไม่ได้เหรอ
ฉันจำไม่ได้
คืนนั้นน่ะ
คือไง
ปั๊มปั๊มปั๊ม พาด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 ำ ปั๊มปั๊มปั๊ม พาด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 ำปั๊ม
อีนางนี่ ร้องเป็นเพลงพระพิรมเลย ฉันไม่ทำจังหวะนั้นหรอกบ้า
ก็เพลินดีนะเจ้าค่ะปิ่น
นี่ ฉันถามว่าแกน่ะไปเอาลูกเข้ามาใช่ไหมไปขโมยลูกเข้ามาใช่ไหมฮะ
อะไรปิ่นหม่อมแม่
อีหน้าด้าน
อะไรลูก่
ปิ นไม่ยอมรับปิ่นแล้วเจ้าค่ะหม่อมแม่
พระปิ่นทองนี่มาใส่ร้ายแม่หนูแก้วได้อย่างไรกัน
นี่หม่อมแม่แก้วจะบอกนะเจ้าค่ะว่าแก้วเนี่ยจำได้หมดจำได้ทุกเรื่องราวเมื่อกี้จังหวะ เป๊ะสเนปแปะแก้วยังจำได้เลยเจ้าค่ะ
นั่นสิลูก
เดี๋ยวแก้วจะเล่าให้ฟังว่าเรื่องราวมันเป็นยังไงหม่อมพ่อฟังด้วยนะ
เล่ามาเลยลูก
มีอะไรว่ามาเลย
เจ้าค่ะ
แกเล่าให้ถูกนะเล่าไปถูกแกโดนฉันแน่
พูดไม่ออกแน่เจ้าค่ะปิ่น